นี่นะคะ เริ่มต้นปลอกมือมหัศจรรย์ ตรงฐาน ฐานแรก เริ่มเป็นฐานแรก รอบแรก จะเป็นประมาณนี้ คุณประโยชน์มากมายนะคะ ป้องกันอุบัติการณ์ในการดึงสายต่างๆ ดึงท่อช่วยหายใจ ดึงน้ำเกลือ ในคนไข้ที่สับสน ก็จะช่วยได้ ลงทุนไม่เยอะค่ะ เราใช้รีไซเคิล เป็นวัสดุรีไซเคิล เอากระปุกน้ำเกลือเก่ามาทำ ส่วนเส้นด้ายนี่ก็ไม่เกินนะ ไม่เกิน 20 บาทค่ะ สมัยก่อน สมัยนี้ก็น้ำมันมันแพง สงครามยูเครน ก็น่าจะประมาณเกือบ 200 300 แต่ใช้ได้คุ้ม อันนี้ฐานสองเริ่มแล้วนะคะ Professional ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นสองข้างสองคู่ สุดยอดไหมคะ ตบมือเลยค่ะ